หนึ่งจุดสอง ถามหามูลค่า ของ บ้านหลังนี้ เมื่อผ่อนชำระเสร็จสิ้น มูลค่าของบ้านถ้าเขียนเป็นไทม์ไลน์ อันนี้ ครั้งแรกเขาจ่ายไป สองแสนห้า ถูกต้องไหมคะ งวดที่หนึ่งจ่ายไป หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ งวดที่สองเหมือนกันจ่าย หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ไปจนถึงงวดที่ ยี่สิบสี่ เขาจ่ายไป หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ แต่ว่า มูลค่าของเงินนี่ เรามาคิดที่ งวดสุดท้าย ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเงินดาว เงินดาวตัวนี้ หนูก็ต้องเอามาคิดดอกเบี้ยด้วย ถูกต้องไหมคะ ดอกเบี้ย ที่ผ่านไป ยี่สิบสี่ งวด ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ทีนี้อาจารย์จะหา ที่เขาจ่าย เงินผ่อนก่อน มูลค่าบ้านหลังนี้มันก็ใช้สูตรอะไรคะลูก สูตรมูลค่าบ้านหลังนี้คือสูตร เอส เอ็น ก็คือเงินรวม ถูกต้องไหมคะ เอส เอ็น จะเท่ากับ R คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่ง หารออกด้วย I เขาผ่อนบ้านราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนึ่ง I เหมือนเดิม I เท่ากับเท่าไหร่ลูก I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง n คือ ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้กดเครื่องคิดเลขสิ คิดในวงเล็บก่อน ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง หารออกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้ามันคือสามจุด สามหนึ่งสองนั่นเอง ลบออกด้วยหนึ่ง หารด้วยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า คิดในวงเล็บก่อนนะคะ เอาสามจุด สามหนึ่งสองลบออกด้วยหนึ่ง ก็จะเป็นสองจุดสามหนึ่งสอง หารออกด้วยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าอ่ะกดเครื่องคิดเลข สองจุดสามหนึ่งศูนย์สอง สองจุดสามหนึ่งศูนย์สองหารออกด้วยศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ห้า ของหนูจะได้เท่ากับ สี่ สี่หกสองจุด ศูนย์สี่ ซึ่งคูณกับหนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์หนูจะได้เท่ากับ หกล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสี่สิบบาทพอดี แต่ว่าเขาวางเงินดาวไป สองแสนห้าหมื่นบาท ซึ่งบอกแล้วอันนี้เป็นการหามูลค่าของเงิน เงินดาวนี้จะต้องมาคิดดอกเบี้ยถูกต้องไหมคะ หนูจะต้องเอามาคิดดอกเบี้ยทบต้นด้วยใน เป็นจำนวน n ที่ สองร้อย สี่สิบนั่นเอง ทีนี้ ก็จะได้ว่า มูลค่าของบ้าน มูลค่าของบ้าน ตัวนี้จะเท่ากับ หกล้าน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ บวกกับ สองร้อยห้าสิบ เอ้ย สองแสนห้าหมื่นบาท คูณอยู่กับ หนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ตัวนี้มันคือหนึ่งบวก i ยกกำลัง n นั่นเอง ก็คือหาเงินรวมในอัตราดอกเบี้ยทบต้น อ่ะทีนี้ ทำในวงเล็บก่อน อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ซึ่งอาจารย์จำได้ว่าก้อนนี้เราคิดไปแล้วนี่ ก้อนนี้เราคิดไปแล้วว่ามันเท่ากับ สามจุดสามหนึ่งสอง ตอนนี้คือ สามจุดสามหนึ่งสอง ซึ่ง กดเครื่องคิดเลข ได้แปดแสนสองหมื่นแปดพันบาท เอามาบวกกับที่หนูคิดได้ก็คือหกล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยสี่สิบก็จะได้เท่ากับ